สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกแล้วนะคะกับรายการ Annie on Frong นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆเข้าครัวกันค่ะ เมื่อเช้าไปช้อปปิ้งมาที่ตลาดอินเตอร์มาเช่แล้ว วันนี้เราจะเข้าครัวเพื่อทำหอยทอดค่ะไปติดตามกันเลยค่ะ ไปดูอัตราส่วนการทำหอยทอดกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ หอยแมลงภู่จำนวน 15 ตัวค่ะ ไข่ไก่ 1 ฟอง พริกไทยครึ่งช้อนชา แป้งทอดกรอบจำนวน 1 ช้อนโต๊ะ ผักชีแล้วแต่ตามใจชอบเลยนะคะ เกลือครึ่งช้อนชา แป้งข้าวเจ้า 2 ช้อนโต๊ะ แป้งเท้าใยม่อมหาไม่ได้เลยใช้แป้งข้าวโพดค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนชา ถั่วงอกค่ะ ถั่วงอกที่เพิ่งไปตลาดเอเชียมาเมื่อเช้า อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ อินเตอร์มาเช่หน้าหมู่บ้านค่ะ แผนกเอเชีย น้ำเปล่า 3/4ถ้วยตวง ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวตาเด็กเลยนะคะ มีของไทยที่นี่ด้วยค่ะ น้ำตาลทราย 1 หยิบมือค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ เข้าครัวทำหอยทอดกันค่ะ ค่ะ เริ่มจากนำส่วนผสมทั้งหมด ลงเทลงในชามค่ะ ก็จะมีแป้งทอดกรอบ แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวโพด เกลือ ต่อด้วยน้ำ และใส่หอยแมลงภู่ลงไปในชามค่ะ ทำการคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้น หอยแมลงภู่ลงไปค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ โรยผักชีลงไปนิดหน่อยนะคะ พอสวยงามค่ะ พริกไทยแล้วก็ลงไปคลุกอีกรอบนึงค่ะ ทอดให้แป้งสุกสักข้างหนึ่งนะคะ แล้วค่อยตีไข่ไก่ใส่ลงไปทีหลังค่ะ พอแป้งเริ่มสุกสักข้างหนึ่งแล้วนะคะ เราก็ตีไข่ใส่ลงไปค่ะ เกลี่ยไข่ให้ทั่วตัวแป้งนะคะ นี่ไข่ออกจากนอกหอยทอดซะแล้ว เกลี่ยไข่ลงไปค่ะ เกลี่ยให้ทั่วนะคะ แล้วก็รอทอดให้สุก แล้วค่อยกลับด้านตัวแป้งหอยทอดอีกทีหนึ่งค่ะ ใส่ผักชีลงไป ให้สวยงามนะคะ นี่ค่ะ ด้านล่างเริ่มสุกแล้ว จะเริ่มทำการกลับแป้งนะคะ แป้งแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยทำการตัดเป็นชิ้นส่วนเล็กๆอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบความกรอบของแป้งหอยทอดก็ต้องทอดใช้เวลานานนิดนึงนะคะ เพื่อให้แป้งมีความกรอบค่ะ ค่ะ มาถึงตรงนี้แล้ว เราก็จะทำการตัดส่วนของแป้งหอยทอดให้เป็นชิ้นส่วนเพื่อสะดวกในการรับทานนะคะ หลังจากนั้นมาเราทำการหยอดตัวถั่วงอกลงไปค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย แล้วก็ซีอิ๊วขาวตามที่ บอกไว้ในขั้นต้นนะคะ ลงไปคลุกค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปแล้วนะคะ และก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปแล้วนะคะ ทำการผัดค่ะ ว้าวว้าวว้าว เสร็จแล้วค่ะ หอยทอด หอยทอดที่เราเพิ่งจะลงมือทำนะคะ หอยทอดของฝรั่งเศส หรือว่าหอยทอดจากไทยแลนด์นั่นเอง เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาอย่างนี้ เราจะมีประดับตกแต่งด้วยผักและก็ถั่วงอก โอเคค่ะ ลงไปทานกันเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมและติดตามในคลิปถัดไปนะคะ โอเคฮัว อาเบียนตู ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ